น้องน่ารักนี่เราจะปลูกข้าวกันนะลูก อ้าวครับ อ่า ไปหาพี่เลย ให้พี่เขาสอนลูกอ่ะ เนี่ยโน่นครับ ให้พี่เขาสอนลูก
ใส่แก้วขึ้นแก้วนะครับ เดี๋ยวเรารอไปเป็นเพื่อนไม่ต้องกบไม่ต้องกบรอก่อนรอ
รอก่อนน้องไอรอก่อนโทมัสโทมัสรอก่อนลูกรอก่อน
อ่ะ
รอรอรอน้องไอหยุดหยุด
อ่ะขั้นตอน ขั้นตอนถัดไปนะ
รอรอ
ปลายนิ้วหยิบ หยิบเมล็ดขึ้นมา
นี่น้องไอฟังพี่
แล้วก็กระจายใส่แก้วตัวเอง
หยิบข้าวค่ะ
เดี๋ยวไปพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วครับ พอแล้วครับ
พี่ขอช่วยหน่อยเดี๋ยวมันไม่โต
น้องไอหยิบนิดเดียว เออเดี๋ยวมันไม่โตเดี๋ยวมันไม่โตมันเยอะเกิน นิดเดียวน้องไอ โอ้ยพอ
เอาแค่นี้เหรอครับ
พอค่ะ
อ่านี่ยังไม่เติมลูก
เดี๋ยวต้องเอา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 ทรายกบบ้างเอาดินกบบ้าง
อ่าแล้วแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนะครับ โอเคนะครับ แล้วรักคอยรดน้ำให้ป๊าป๊าด้วยนะ โอเค อ่า พอแล้วลูก พอแล้วครับ พอแล้วครับ อ่า นี่เสร็จก็ต้องไปรดน้ำนะลูก ให้พี่เขารดน้ำให้หน่อยครับ อ่า บอกพี่รดน้ำให้หน่อยครับ
อ่ะ อ่ะ
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้
ใส่ถุงให้ครับ อ่าให้พี่
เดี๋ยวให้เพื่อนก่อนนะ เอากลับบ้านเราอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ทุกวันนะครับ
ผมว่าใส่เมล็ดเพิ่มเลย
โอเคเรียบร้อย
ใส่ได้เลยลูกใส่ไปเลย
ใครมาใหม่อย่าเพิ่งตักดินนะรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราเลือกพร้อมกัน ตักน้ำไม่เป็นไร
ครับ ขอบคุณครับพี่เขาด้วยนะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยที่รักนี่มันเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ นี่ขึ้นแบบนี้เลย อ๋อ นั่นเหรอ รักต้องรดทุกวันนะลูก โอเคป่ะ ไปรดน้ำนะลูกป่ะ
อันนี้เป็นต้นข้าวที่ได้มาจากงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่เราไปตรงศูนย์สิริกิติ์นะครับ เห็นว่ามันจะงอกออกมาบ้างแล้ว ทีนี้ก็จะมีการมา รดน้ำตลอดนะครับ ก็ต้องใส่ขวดแล้วก็เจาะฝาแบบนี้ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำลงไปเยอะนะฮะ หลังจากนั้นก็ รดน้ำลงไป เราจะลดวันละครั้งนะครับ วันนี้น้องณรักไปไปเที่ยวเล่นไม่ได้มาช่วยลด เดี๋ยวต้องให้น้องได้มาลดบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามา สังเกตการทุกวันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ สูงประมาณนี้ บีบใส่อีกครับ โอเค พอแล้ว
เออ เอา
วันนี้วันที่สามมาเลย รดน้ำเลย เยอะๆหน่อยเยอะยัง พอแล้ว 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 โอเค เดี๋ยวมาดูใหม่
วันที่สี่
วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า รดน้ำต้นไม้นะครับ
วันที่สา ม
วันที่สี่ลูก วันที่สี่แล้วลูก ได้มาวันที่สี่แล้ว รดหน่อย รดหน่อย อ้าว หกหมดแล้วเนี่ย อืม พอแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้วลูก เยอะไปแล้ว ว้าว วันนี้วันที่ห้าใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า รดเลย
ฟัง
พอยัง พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าใส่ อย่าใส่ พอแล้ว พอแล้ว นี่
อ่ะพอ
ต้นโตยัง
ยัง
ต้องลดอีกใช่ไหมครับ พรุ่งนี้มาลดใหม่นะครับ
โอเคครับ
วันนี้วันที่หกครับ ในการ ปลูกต้นข้าว รดน้ำหน่อยครับ ค่อยๆลดนะลูก เอาบีบดิลูก วันที่ที่หก เอาเยอะๆลูก เยอะๆครับ พอแล้วครับ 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 โอ้เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่เราได้ปลูกต้นข้าวนะ มาดูดิ น้ำยังเต็มอยู่เลย ไม่ต้องลดก็ได้ลูก
รถ
จะลดอีกเหรอ
รถ
น้ำเต็มเลยนะ
ก็วันที่เจ็ดแล้วอ่ะ
อ่า โอเคลด
วันที่เจ็ด
ลดแล้วหลังจากนี้ก็มาดูเนาะ ว่าถ้าเกิดว่า น้ำลดเราก็จะเติม มาดูอีกทีก็ วันที่สิบสี่เลย เราจะ ทำการ สำรวจกัน สิบสี่ วัน ว่าผลการทดลองจะเป็นยังไงนะครับ อา พอแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้วลูก พอแล้วลูก เยอะไปแล้ว เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันท่วม พอแล้ว น่ารัก พอแล้วลูก น้ำเยอะไหมอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
เยอะปลาลาจะได้มันเยอะ
อ่า โอเค ไว้มาดูกันอีกทีเนาะ
มันดู
มาดูทุกวันเลย พัฒนาการของต้นข้าวในวันที่แปดนะครับ สูงประมาณนี้ ต้นที่เก้า ต้นข้าววันที่สิบเอ็ดนะ ต้นข้าวในวันที่สิบเอ็ดนะ สูงแล้ว วันที่สิบสองนะครับ เพิ่งรดน้ำไป ตัวได้ประมาณนี้นะครับ นี่วันที่สิบสาม
วันนี้เราจะมาดูการปลูกต้นข้าวของเรานะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ผ่านไป สิบสี่วันแล้วค่ะ
สิบสี่วันแล้วเหรอน้ำมันแห้งเลยนั่นน่ะ
เราก็ ใช่ใช่น้ำมันเริ่มแห้งแล้วเพราะว่ามันดูดน้ำได้ดี
อ๋อน่ารักรถหน่อยครับ น่ารักรถหน่อยครับต้นมันโตแล้วอะ
นี่ต้นเริ่มสูงแล้วเดี๋ยวนะรักรดน้ำหน่อยนะลูก
โอเค
อ่ะรดรดเลยอ่ะเดี๋ยวแม่วางให้แล้วเปิดขวดน้ำ
แม่ไม่ต้องวาง
อ๋อ
ไม่ต้องเปิดหรอก
อ้าว
อืม
อ้าว อ๋อเราต้องบีโอ้ระวังนะลูก
วันนี้วันที่สิบสี่แล้วเหรอครับวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้วันที่สิบสี่
จริงๆแล้วอ่ะมันใช้เวลาถึงเดือนนึงอะฮะ กว่าจะจะถอนแล้วก็เอาไปดำได้อะ เห็นปู่กับย่าทำตอนเด็กอะ ป๊าป๊าไปช่วยปู่กับย่าด้วย
อ๋อป๊าป๊าเคยดำนาด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ รถพอยังลูกพอยัง
พอหรือยัง
ยัง
ยังลูกบอกยัง พอแล้วมั้งชุ่มฉ่ำแล้วเนี่ย
อืม
ยัง
มันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะต้นมันจะโต
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วลูกพอแล้วลูก พอแล้วลูก พอแล้ว สิบสี่วันผ่านไป เราได้ต้นข้าวสูงไหม
ไม่
มันโตขึ้นหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ แต่แม่ว่ามันสูงขึ้นนะเนี่ย
มัน มันก็โตนะเนี่ย
ใช่ มันก็โตจากเดิมนะ
อืม
จากวันแรกๆที่เราเคยปลูกกันน่ะ
ยังไม่โตเลยมันยังเล็กอยู่
ใช่ไหม ใช่ เพราะมันไม่โตไง มันต้องใช้เวลาถึงสี่ห้าเดือนหลังจากปักดำนะลูก กว่าจะเอาไปปักดำ
หลังจากสิบเดือนมันก็จะโตเป็น
ใช่ครับลูก
เป็นดอกไม้
ไม่ใช
และแล้วก็จะไปเก็บ
่ ไม่ใช่ลูกก็คือ
มันจะโตไปเป็นเม็ดข้าวลูกอันนี้เรียกว่าต้นข้าวประมาณห้าหกเดือน
เม็ดข้าวลูกประมาณห้าหกเดือน
มันจะโตไปเป็นเม็ดข้าวที่เรากินข้าวที่ น่ารักกินอยู่ทุกวันนะคะ
อืมมันใช้เวลานานมากอะกว่ามันจะได้เม็ดข้าวแต่ละเม็ดอะ
แล้วน้องน่ารักกินข้าวหมดไหมคะ แต่ละครั้ง
หมด
หมดเหรอ
อืม
เราต้องใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยด้วยเหรอไม่ต้องใส่ปุ๋ยเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยลูกเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปดำ
อ๋อไม่ต้องใส่ปุ๋ยลูกวันนี้ยัง ใช่ใช่วันนี้ยังไม่ได้ไปดำตอนนี้เราต้องปลูกต้นกล้าต้นนี้ให้มันเติบโตก่อนค่ะ
อืม ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องกินข้าวให้หมดน้องน่ารัก
ใช่
เข้าใจไหมครับลูก
ข้าวทุกเม็ดน้ำทุกหยดล้วนมีคุณค่าใช่ไหมคะ
อืมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย
บายบายกดแชร์กดไลค์กดแชร์น่ารักด้วย